เป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามสำหรับครอบครัวของแมทธิวดีนลิเดียศรัณย์รัชต์ล่าสุดลิเดียได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆที่หลายคนสะดุ้งโดยข้อความดังกล่าวเขียนว่าจะทำหมันหรือจะให้เปลี่ยนผัวคะก็บอกดีๆแล้วเคยฟังไหมคะทำซะทีจบจบ Book your vasectomy now No more baby and no more sex until you get snipped หลังจากนั้นมีชาวเน็ตได้เคปโพสต์ดังกล่าวไปและเกิดเป็นดราม่าสนั่น X หลายคนพุ่งประเด็นไปที่การทำหมันของเมทธิวพร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นว่าสงสารลิเดียนะคะแบบท้องมันเหนื่อยอะเหนื่อยแพ้ท้องเหนื่อยอุ้มท้องไหนจะคลอดอีกน้ำหนักที่ค้างอยู่รอยแตกลายสภาพร่างกายแถมยังต้องเลี้ยงลูกอีกเหนื่อยมากๆมีลูกพอแล้วก็ทำเถอะค่ะอย่าให้ผู้หญิงเหนื่อยจนท้อเลยความคิดชายเทรแบบนี้จริงหลายคนชอบผลักภาระให้กับผู้หญิงผู้ชายชอบคิดว่าการทำหมันทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศทำให้เยไม่มันไม่เด็ดไม่เสียวหนอนน้อยไม่ขันความจริงมันแค่ยุ่งในส่วนท่อนำอสุจิในไข่แค่นั้นไม่ได้มายุ่งอะไรกับแท่งหนอนน้อยๆสักหน่อยผู้หญิงต้องเจ็บหนักกว่าเสมอ บางคนมีความคิดว่าทำหมันแล้วจะไม่ปึงปังนกเขาไม่ขันอะค่ะเลยไม่ทำโอยสูเขาถึงบอกว่าความรู้สุขศึกษามันสำคัญเลยเป็นภาระให้ผู้หญิงไม่ทำหมันก็กินยาฝังยาคุมเอาเพราะมันไม่ยอมใส่ถุงยางเห็นคลอดคนที่สามแล้วผัวอยากได้คนที่สี่อารมณ์แบบชั้นสเปิร์มแข็งแรงมีเยอะกว่าคนปกติด้วยเราควรมีอีกสีเสียดายคือเมียอุ้มท้องไหมเมียเป็นคนคลอดไหมแล้วเหตุผลของการมีลูกเพิ่มเพราะสเปิร์มกูเยอะและคุณภาพดีไปดูคู่คุณกายกับคุณฮารุดูเขาเป็นตัวอย่างบ้างเถอะนางพวกชายแท้การตั้งครรภ์ผู้หญิงต้องเจออะไรบ้างทั้งทางร่างกายและจิตใจหนักๆเลยก็เป็นซึมเศร้าหลังคลอดอีกถ้าใจเขาไม่พร้อมแล้วก็ควรเคารพการตัดสินใจของภรรยาคุณบ้างนะนี่ชอบคนแบบคุณกายรัชชานนท์มากเขาเคยให้สัมว่าคุณฮารุบอกว่าไม่ทำหมันคุณหมอถามตลอดเขาก็บอกว่าไม่ทำหมันคุณกายเลยไปทำหมันเองเขาสามารถพูดให้คนทั่วไปเทศได้รับรู้เลยว่าเขาทำหมันแล้วพูดแบบไม่อายเลยเขาแคร์คุณฮารุมากกว่า กลัวว่าร่างกายคนที่เขารักจะทนไม่ไหว